ไอ้เหี้ยมันต้องได้สักครั้งแหละวะ ถ้ามึงจะสองสามครั้งขนาดเนี้ย ตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย แล้วเลี้ยวเลี้ยวข้ามไปเลยอ่ะ เนี่ยมันต้องมุมนี้เนี่ยนี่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 สี่หลอดเน้นๆสี่หลอดแล้วข้ามกำแพง มาลุยกันต่อกับซีซั่นที่สองของเจ้าหนูเบนจามินแฮงกันครับ หลังจากที่เราเซ็นสัญญาด้วยระยะเวลา สอง ปีเข้ามาตรวจร่างกายกับสโมสรชูเสื้อสวมหมายเลข ยี่สิบหก เหมือนเดิมเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องไปดูคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันกันหน่อยครับว่ามีใครกันบ้าง ก็ที่ผมรู้จักเลยคือ หนึ่ง คนครับผมแมตต์เทอร์เนอร์ส่วนที่เหลืออีก สาม คนผมไม่รู้จักเลย ถ้าวัดจาก stat นะ มือหนึ่งคือเราครับเจ้าหนูเบนจามินแฮงค์วัย สิบเก้า ปีส่วนสูง หกฟุตห้า น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ปอนด์ถนัดเท้าซ้าย แต่ตอนนี้ยังนะยังไม่ใช่ตัวจริง เราต้องมาพิสูจน์ตัวเองกับทีมในช่วง pre-season ก่อน ผมอยากเช็คคร่าวๆว่าเพื่อนร่วมทีมเรามีใครกันบ้าง อาจจะไม่ได้อ่านนะ ขอเช็คคร่าวๆก็พอครับ เซนเตอร์ที่รู้จักคือมิลินโควิด แล้วก็มีใครอีกไหมเนโกวิลเลียม แบ็คขวา นิโคลัสโดมิเกส เฮ้ย ฟอเรสก็ตัวโหดใช้ได้นะ แล้วก็มีโกโลวินครับผม อุ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดา เดนนิส คาบายอส ก็มีเอเลียส อันเดอร์สัน นี่ขนาดบอกไม่อ่านให้ครบนะเนี่ย แล้วก็มีกิฟไว้ครับผม เฮ้ยสวัสดีครับ แอนโทนี อิเลงกา แล้วก็หน้า คิดวูด อโวนิยี ซิมิโอเน่ เฮ้ย ผมว่าถ้าทำดีๆ ทีมมันรอดตกชั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วก็แค่ไปลุ้นโซนบนครับผม แล้วถ้าจบฤดูกาลนี้แล้วได้ไปบอลยุโรปจริง ผมจะไม่ย้ายนะ ผมจะไปบอลยุโรปกับทีม Nottingham Forest แต่ถ้าไม่ได้ และผลงานเราดีมีทีมใหญ่ยื่นมา ผมก็ต้องย้ายเพื่อความก้าวหน้าของเรา จดหมายจากเอเย่นอย่าบอกว่ามีทีมสนใจแล้วนะ ใช่นี่ตลกเอ้กูว่าใช่ด้วย <laughs> วิลล่าให้ความสนใจครับตั้งแต่กูยังไม่ลงสนามพรีเมียร์ลีกเลยนะ แล้วก็มีไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ช่วงเบรกนี้หนาวนี่ยาวจัด เฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้ใช่อลิซอนปะ pre-season มาแล้วแต่เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเป็นอลิซอนเบเกอร์ไปเลเวอร์คูเซ่นไหนวะ หาแป๊บหาแป๊บ คงไม่ใช่หรอกมั้ง คาใจมากเลยว่าใช่อลิซอนป่ะโอ้โหแล้วตลาดซื้อขายมันคึกคืนมากบูโน่เฟอร์นันเดสย้ายไปเรอัลมาดริดสัญญา สาม ปี เฮ้ย แล้วเมื่อกี้ที่ผมเห็นน่ะชูเสื้อเลเวอร์คูเซ่นไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เป็นฟุตบอล pre-season แชมเปี้ยนโทฟี่จะมีเกมกับเลเวอร์คูเซ่นอีก สาม ทีมจะเป็น เอ ซี มิลานนะครับผม ปีนี้ใช้ชื่อว่ามิลานโน เอฟ ซี แล้วก็อีกทีมจากลาลิก้าสเปนครับผมเลกาเนสหลังจากนั้น โอ้โห เปิดฤดูกาล เจอนิวคาสเซิล เจอลีด เจอริเวอร์พูล โอ้ย ความสุขกูมาแน่ กูว่าเซฟมือแตก อืม เป็นไง เพิ่งไปโกนหนวดโกนเครามา เลิกแล้วนะ เลิกเรียกกูว่าลุงแล้ว เรียกว่าพี่นุ ลองพูดกันสิ พี่นุ <laughs> ไอ้เหี้ย อยู่ดีๆก็เพี้ยนอีกแล้วกู งั้นก่อนจะไปลุยเกมแรกครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหนูเบนจามินแฮงค์กับการมาลุยกับทีมใหม่อย่างฟอเรสต์ในพรีเมียร์ลีกและหนึ่ง subscribe ครับผมเพื่อมุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกัน ดูสิบเอ็ดตัวจริงที่ใช้ในเกมนี้ดิกูบอกเลยพรีเมียร์ลีกปีนี้บินสูงแน่ เก้าสิบนาทีเกม pre-season เกมแรกครับผมพยายามไม่เสียประตูและโชว์ฟอร์มเพื่อเป็นมือหนึ่งในฤดูกาลจริง สวย ได้อยู่สบายๆเลย อืมพลิกสวยว่ะอุ้ยสวยละสวยละแล้วนี่ไงอู้ไปมือโอ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดินหน่อยเดินหน่อย ในเวอร์มาแล้วครับอุ้ยฟิมโป้ฟิมโปงแล้วนี่ไงตรงตัว โอเคโอ้ย เอาหน่อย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 สมาธิสมาธิ สูเส้นสูเส้นขอนป่ะ สวยมาได้อู้ไม่ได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 ้เพื่อนโอเคเนโคเนโคมาวิลเลียมวิลเลียมมากูมาแล้ว นี่ใกล้ๆเนี่ยมาดิ <laughs> ไอ้สักคนอันตราย ข้างได้ไหมไม่ได้ดึงนี่หลบแบบดิจิตอลแล้วหลุดเลยไป ไม่ได้แหลกกูบอกเลยไม่ได้แหลกกูหรอก อุ้ยชิบหายแล้วไล่แหลกกูแน่นี่ไงตรงตัวกูร้องแต่เมื่อวาน เบลเลอร์ดึงดึงแล้วคืนซิมิโอเน่ทีซิมิโอเน่ เดินชิดเดินชิดเดินชิดเพื่อนนี่ไงโบนิเฟสไม่ได้ชิดชิดแล้วโอเคสวยเฮ้ยแล้ว สวยครับแล้วได้สวนด้วยได้สวนเนี่ยมันต้องบอลอย่างนี้แล้วโอ้โห มึงเลงใครอ่ะโบนิเฟสโบนิเฟสพาจี้อย่าอย่าให้เขามาโล่งๆงั้นนี่ไงแล้วนิ่มๆเลยครับผมโอ้โห แล้วผมดูโชโลไดออกซ้าย <laughs> แรงไปหน่อย เฮ้ยแต่มันขึ้นยากมากมึงดูการยืนเฮ้ยใครอะแล้วมาแล้วจำมาเลยจำมาเลย สวยละ นี่ไงโอ้โหแล้วแล้วโชกไปอีกที โอ้ยหัวใจจะวาย คนดูชอบดูกูเซฟไอ้เหี้ยกูเริ่มไม่ชอบตัวเองเซฟแล้วแม่ง หัวใจกูนี่ตึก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 แล้วช่วงนี้แล้วโอเค ครึ่งแรกจบที่ศูนย์ต่อศูนย์กับผมสี่เซฟของเราจอจ่อยิงไกลผมปฏิเสธได้หมดตอนเนี้ย ปฏิเสธเดียวที่ทำไม่ได้ครับผมคือปฏิเสธเมียใช้ล้างจาน บอกเลยเปิดหัวได้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งอย่างน้อยสามเกม pre-season พัทเนี่ยผมต้องพยายามโชว์ผลงานให้ดีเพื่อที่เราจะได้ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแล้วมาแล้ว บอลเลอร์แล้วบอลย้อนหลังได้อยู่เอ้าซิมิโอเน่ จังหวะแรก เปิดครึ่งหลังมาแค่สามนาทีครับผมแล้วเป็นซิมิโอเน่ซัดเต็มโค เหมือนจะไม่ดีแล้วจังหวะหักมันย้อนหลังครับแต่ใส่กันแล้วสุดท้ายบอลหลุดมาที่ซิมิโอเน่แล้วงัดด้วยขวา บอลมันไม่ค่อยกดดันด้วยเป็น pre-season เขาลองตัวนักเตะแต่ถ้าเราทำผลงานได้ดีก็ยึดมือหนึ่งเฮ้ยแล้ว โอ้โหนิ่มๆเลยวิถีบอลเห็นชัดๆอุ๊ยอุ๊ยไม่ง้างด้วยแล้วมาแล้ว ยังอยู่ ออกแม่นครับออกแม่นขึ้นมาอีกแล้วเลเวอร์ เวียสเวียสออกที่ชิมปงชิมปงชิมปงตัวตัวเวียสแล้วนี่ไงทุบออกไป เดินเลยวิ่งวิ่งโอเคโอ้โหใครก็ได้ครับทีมใหญ่ๆอ่ะอยากเจอให้หมดอ่ะตอนเนี้ยอันนี้กาเซียกาเซียโยกยังเฮ้ยโอ้โหพลิกมาได้แล้วตรงตัวครับผมแล้วกูเก็บก่อนช้าหน่อย <laughs> ช้าหน่อยกูว่าโดนบุกเยอะไปหน่อยวะ ดึงนั่นแหละแล้วสวยเลยข้างหน้าวิ่งข้างหน้าวิ่ง สวยครับซิเบโอเน่ซิเบโอเน่ตัวตัวโยกแล้วสายเติมโอ้โหล้ำหรือเปล่าเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนโกโลวิน <laughs> แล้วสองต่อศูนย์ จากจังหวะที่จะเสียประตูครับสุดท้ายได้ประตูจากอังเดโกโรวิน นี่แหละสิ่งที่ผมอยากเจอ ผมอยากอยู่กับทีมที่มันเล่นเกมบุกอะเกมบุกกูคนที่ไหนเนี่ย ที่มันเล่นเกมบุกอะ คือจังหวะโดนบุกไม่ว่าครับผมแต่เล่นเกมบุกกับเขาด้วย เอาตรงไหนก่อนสวยแล้วได้ครับเวียดยังไงเวียดเวียดดึงอยู่ตรงกลาง ออกข้างสวยว่ะชิดหน่อยอุ้ยแล้วโอ้โหมึงรักไก่เหรอ ระวังระวังต้องเดินต้องเดินต้องเดินเฮ้ยเดินหน่อยเดินหน่อย อุ้ยแล้วนี่ไง <laughs> จะจบเกมแล้วก็คลองแล้วนะเนี่ยตัววิ่งแล้วตัววิ่งแล้วนี่อ่ะโอ้โหยังชอบแล้วซีมีโอเน่ติดเซฟโอ้โหแล้วนี่ไงอลิสันเบเกอร์ย้ายมาเลเวอร์คูเซ่นจริงๆด้วยแล้วกูขึ้นมาแล้วครับผมโอ้อยู่ไหนก็ขึ้นอ่ะขึ้นก็เล่นดิรออะไรแล้ว แล้วช่วงท้ายเกมพอดีด้วยดูจังหวะเทคครับโอ้โหเหนือกว่าเซนเตอร์เขา โอเคมาแล้วครับผมแล้วหยอดอย่างนี้สวยครับผมโอ้โหมิลินโควิดโคตรดีแล้วจบเกม <laughs> จ่อๆเราเซฟไปสองสามครั้งลูกกลางอากาศโยนเข้ามาเซนเตอร์เล่นได้หมดถึงก็ต้องสัมภาษณ์เราอะแล้วเปอร์เซ็นต์ครองบอลเลเวอร์ดีกว่าโอกาสจบเลเวอร์เหนือกว่าเยอะแต่เรามีแค่สี่ครั้งเราได้มาถึงสองประตูเต็มหลอดเป็น man of the match เกมนี้ไปด้วยไม่มีอะไรต้องพูดครับนอกจากคำว่าสูตรโก้ย ไปญี่ปุ่นซะแล้วแล้วตอนนี้โซเชียลฟาบิซิโอโรมาโน่นี่ทวิตไม่หยุดเลยนักเตะย้ายตัวเยอะมากชนะเกมนี้ทีมเราอยู่อันดับที่สองเอ้ยเออผมอยากรู้เหมือนกันว่ะถ้า pre-season เราเป็นอันดับหนึ่งเราจะได้ชูถ้วยไหมงั้นอีกสองเกมต้องชนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเห็นมีคนขอให้ใส่ อาร์ จี ก็ต้องยอมมาถ้ามาทุก part ขนาดนั้นอ่ะมันมีแค่อันเดียวที่ผมรู้สึกชอบครับ อาร์ จี ซามูไรมันก็สวยมากครับผมถึงจะยาวไม่สู้กับตัวเก่าที่เราใส่อาจารย์ตีต้องเข้าแล้วอย่างเงี้ยใส่ อาร์ จี ขนาดนี้ใช่ไหม <laughs> กูรู้พวกมึงต้องรู้จักไอ้เหี้ยสาย TikTok สายอะไรกูว่าไถเจอเขาพุ่งเซฟบ่อยอยู่เกมนี้ยังเป็นตัวจริงนะมีขยับเซนเตอร์ครับรอบนี้ใช้ใครก็ไม่รู้ครับทั้งสองคนเลยกูว่าไม่ใช่เล่นๆแล้วกูว่าฟอเรสปีเนี้ยทำดีๆผมว่าลุ้นโซนหัวตารางได้ปีที่แล้วมึงอาจจะไม่มีประตูที่มาช่วยเซฟลูกมหัศจรรย์ไงปีเนี้ยแฮงเข้ามาแล้วยังไงก็ไม่มีต่ำกว่าเลขตัวเดียวแน่นอนกูเจอมาแล้วนะ เปิดมาสามเกมแพ้รวดนี่กูร้องเลยนะผลงานกำลังดีก็รักษามาตรฐานกันต่อไปจริงๆผมเบื่อเสื้อประตูสีฟ้ามากเลย ระวังระวังเอ้ยเดินหน่อย เตโอเฮอร์นันเดสแล้วเซฟครับโอ้ยไอ้เหี้ยขนาดพุ่งไปผิดฝั่งแล้วผมว่าชุดแรกแม่งคือเซนเตอร์คู่หลักเลยเว้ยยืนดีมาก ดูดิว่าชุดนี้แล้ว นิ่มๆเลยครับผมโอ้โห วนวนแล้วยัดกันไปไม่ได้ยัดแล้วเอายัดจนเสียบอล มาเก็บรับมาเลย โอคาโฟเล่นที่ราฟาเอลเรอัลเรอัลแล้วแล้วคุณว่ายิงนี่ไงตรงตัวครับโอ้โหยืนร้องแต่เมื่อวานโอ้ไม่ง้างก็สบายออกข้างยัดมาแล้วเดินชิดให้หน่อยสวยครับผม เล่นได้ปะหัวโอ๊ยแล้วอีกทีแล้วโอ้ย ไอ้ที่หน่วยพีชีพกูเยอะอยู่ มามามาตรงกลางตรงกลาง มาแล้ว แต่เขาไม่ง้าง ไม่ค่อยง้างนี่ไงมาแน่แล้วโอ้ยยังดู ยังอยู่ โอ้ยลิ้นกู บอลขึ้นข้างหน้านี่มันต้องอย่างนี้เว้ยอย่ามัวแต่เคาะบอลครับไม่ชอบโอ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่สวยแล้วได้แฮนด์บอล ถือว่าบาดเจ็บครบแล้วครับเหลือแค่กรรมการ แล้วไม่ได้จบครึ่งแรก ยังครับผมฟรีคิกโอ้โห กูอีกแล้ว ขอสวบตอน pre-season โชว์เลยได้ปะผมนี้เลยนี่นี่เลี้ยวๆเลยครับ แล้วก็สี่สวยๆตีกันเชียง โค้งแล้วสวบ เอ้าไอ้ที่ไม่มี ไฮไลท์สักหน่อยไม่ได้หรอ สวยชิดชิดได้อยู่อืมแล้วระวังมันเอากลางนี่ไงอุ้ยอุ้ย ขอบคุณ มาดิเข้ามาดิ สวยครับผมเซนเตอร์แล้วเซฟครับโอ้โหหลุดมาได้ไง เกือบไม่ทันตรงไหน ถอยถอยถอยนี่ไงแล้วโอเค ไปที่ริชาร์ดครับริชาร์ดตัดเข้าในโคตรสวยแล้วซีมิโอเน่ซีมิโอเน่ ล้ำหน้าโอ้โห เก็บรับมาอุ้ยโล่งเลยเตรียมภูริสิทธิ์เพิ่งลงสนามมาด้วยภูริสิทธิ์แทงแทงแล้ว ไม่ทันครับโอ้โห โล่งมากอ่ะในจังหวะเขามาครับแล้วเป็นภูริสิทธิ์แทงทะลุมาสวยจัดๆเราอุตส่าห์ขยับมาปิดมุมแล้วนะแต่สุดท้ายยังหักข้อเสียบนัดนี้เกมลุกเราไม่ค่อยดีด้วยกองหน้าดูตื้อๆ <coughs> อื้อหือ <coughs> อุ้ย นี่ไงลูกโอ้โห ภูริสิทธิ์ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ <laughs> กำลังกระแอมอยู่เลยมันล่อกูแล้ว โอ้พลาดกันเองว่ะในจังหวะเสียบอลครับโอ้โหแทนที่จะคืนกูมาเลยอะแล้วดูออกไปดักแล้วแม่งโยกข้าม ยังไงต้องคืนสวยครับกรวินเอามาหนึ่งลูกก่อน อีโบบี้ ชื่อมึงก็พากูลิ้นพันจริงๆได้แล้วนั่นไงไม่ได้แล้วยัดได้ที่ริชาร์ดริชาร์ดริชาร์ดริชา ร์ด แล้ว ล้ำหน้าโอ้โห แล้วทดเวลาบาดเจ็บครบแล้วด้วย น่าจะเป็นเพย์สุดท้ายแล้วครับกรรมการยังไง กรรมการเรียบร้อย เกมแรกชนะเลเวอร์มา สองศูนย์ ว่าโอ้โหแบบเหนือชั้นเลยเกมนี้โดนไป สองศูนย์ เหมือนกันครับผมโหแล้วโดนครึ่งหลังพอกองหน้าเราเล่นไม่ออกอะแล้วเกมรับคือเป็นสำรองสองตัวโอ้โหแม่งเห็นเลยครับความต่าง แล้วดูจังหวะกูเซฟดิทั้งเกมโอกาสยิงมีเพียงแค่ครั้งเดียวน่าจะเป็นอันที่เรายิงฟรีคิกอะที่เหลือเป็นของเขาเลยครับผมสิบห้าครั้งแล้วเขาได้มาสองประตูพอแพ้ปุ๊บบรรยากาศก็แย่เลยครับเฮ้ยมึงอย่ามาชี้ทางนี้ไอสัตว์กิบไว้มาชี้หน้ากูกูเซฟขนาดนี้แม่งหันมาชี้เฉยเลยมีเวลาพักสามวันเดี๋ยวจะเจอกับลากาเนสนะครับผมทีมจากลาลิก้าเราอยู่อันดับที่สี่โอ้โหก็กล่าวว่ากดมิลานแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งอยากรู้ว่าถ้าเป็นที่หนึ่งเราจะได้เป็นแชมป์หรือเปล่าจะมีฉากชูถ้วยไหมไม่รู้อีกแล้วแล้วลากาเนสอันดับแปดอันดับสุดท้ายถ้ายังแพ้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละแล้วดูจากทรงแล้ว part นี้ฟุตอาจจะน้อยครับผมงั้นเราไป training กันสักหน่อยแต่ไม่ใช่เรื่องเซฟนะผมว่าเรื่องเซฟผมพอแล้วผมขอฟรีคิกดีกว่าโอกาสขึ้นมายิงพอมีเนี่ยมุมนี้เลยระยะนี้เลยที่เรายิงใส่เอเชียแล้วไม่ได้อะลองดูประมาณนี้เท่ากับนั้นเลยแล้วก็สี่เนี่ยคือระยะที่เราใส่แล้วเนี่ยหรือว่ามันอยู่กับประตูที่เซฟด้วยวะแล้วสี่หลอด กดข้ามข้ามปะข้ามก็อื้อหือ ลองดูเยอะขึ้นหน่อยแล้วก็เลี้ยวไปอีกเออชนคานเยอะไปก็ชนคานน้อยไปประตูก็ทัน อ่ะ ไม่เยอะแล้วโค้งเลยโค้งเข้าอู้หู เนี่ยมันต้องข้ามตรงช่องเว้ยไม่สามารถยิงแบบให้มันข้ามหัวแล้วเข้าได้อะคือข้ามหัวนี่คือโอกาสออกสูงมากไปแล้วก็ลองกดกดกดลงนั่นแหละอู้หูก็ยังชนคาน อาร์ จี มันดีจริงใช่ไหมใส่เกมแรกมันล่อกูไปสองเม็ดเลยแต่ดูเกมนี้ถ้าเกมนี้ยังโดนอีกเดี๋ยวกูกลับไปใส่คู่เดิม บอลคอช้าๆเวลากาเนสแต่มันช้าแต่ชัวร์กูว่าแล้วเฮ้ยเดินชิด ขอปะ อุ้ยขอเสาสองเล่นได้สวยครับผมในโควิลเลียม อุ้ยสวยแล้วสวยแล้วแล้วตรงตัว เฮ้ยได้เห็นแล้วไปโลได้เบาๆ ลูก้าลูก้าแล้วยัดกลางสวยครับกัปตัน เล่นกับกิฟไว้ไว้ดึงแล้วโกโลวิน ไม่แม่น บอลยาวถึง ได้ฟาวหรือเปล่า <laughs> เพิ่งฝึกมาด้วยโอ้แต่ไกลมากเลยนะ pre-season ผมมีโอกาสฟรีคิกสองครั้งแล้วอะระยะนี้ เต็มข้อเลยไหม เนี่ยแล้วก็วัดเอาว่ามันจะใส่ยังไง ไปครับนี่แหละ ใส่ดีๆหน่อยโอ้โหมันตรงตัวตรงกลางมีกรวินนั่นแหละแล้วยัดที่กิฟไว้สวยเลยไว้ง้างไหมง้างไกลบ้างง้างไกลบ้างไม่ครับผมแล้ว ไปไม่ได้ อุ้ยเดิน เดินให้คนนึงเดินให้คนนึงสวยครับผมอุ้ยกัปตันโคตรดีอ่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหอย่างนี้ <laughs> สบายสบายโอกาสง้างเยอะมากครับแต่กลางเขาไม่ค่อยยิงไกลพอจังหวะยิงก็ข้ามคานไปไกลเลย บอลยาวเลยเพื่อน เต็มข้อไป ปิ้ว ถึงแล้วน่ะว่าไปเล่นไปได้ด้วย เอ้า <laughs> ฟรีคิกรัวๆไอ้เหี้ยมันต้องได้สักครั้งแหละวะ ถ้ามึงจะสองสามครั้งขนาดเนี้ยตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ยแล้วเลี้ยวเลี้ยวข้ามไปเลยอ่ะ เนี่ยมันต้องมุมนี้เนี่ยนี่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 สี่หลอดเน้นๆสี่หลอดแล้วข้ามกำแพง
มันต้องได้สักครั้งแหละวะ
สี่หลอดเน้นๆสี่หลอดแล้วข้ามกำแพง <laughs> มาแล้ว ไอ้เหี้ย โคตรสวยมึงดูซ้ายครับผมของเจ้าหนูเบนจามินแฮงแล้วโค้งสู้ โคตรดีมึงดูท่าปั่นโคตรสวยอ่ะ อุ้ยสวยละสวยละสวยละโอเคโอเคเขาช้าเขาช้าเขาช้าก็เดินดิ แล้วนี่ไงโอ้โหมาดิ เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกดูก่อนเล่นตรงไหนโอ้ตรงนี้ก็เก็บดิสวยครับผมแล้วอืมข้างหน้าเห็นสอง เฮ้ยผมชอบนะผมชอบฟอเรสมากๆเลยตอนเนี้ยคือเห็นพอเราตัดบอลได้ป่ะถ้าเป็นมิดเดิลสโบเราหันไปข้างหน้ามันจะมีแค่ตัวเดียวแล้วโดนยืนคุมอยู่ประมาณ สองสาม คนแม่งจะเล่นบอลยาวไม่ได้ โอ้ยอุ้ยเขาดึงหายแต่เขาช้ายังมาได้อยู่โลเปสโลเปสเล่นซ้ายนะโลเปสเท้าซ้าย ซ้ายแต่จี้ออกขวาไม่เป็นไรอย่างเงี้ย ย่าแล้วได้ว่ะอุ้ยสวยละสวยละสวยละเดินหน่อยอืมเดินชิดเดินชิดแล้วทุบครับผม แล้วโอเคสวยเพื่อนสักตัวไหมสักตัวไหมล่ะ อุ้ยโอ้โหใส่ก้อยแล้วโอ้โห เฮ้ยมึงเดินกันหน่อยดิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยเล่นเลยแล้วนี่ไงโอ้โหอ่านอย่างดี อย่าอย่าโฟกัสตรงนี้ก่อนอุ้ยชิบหายแล้วเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยแล้วนี่ไงตะคุบทันแล้ว เนี่ยพอมันมีตัวเข้าแล้วมันไม่ติดอ่ะเหมือนเราจะเห็นบอลช้าแล้วทีเนี้ยปฏิกิริยามันต้องใช้เยอะมากบางทีมันตะคุบไม่ทันก็ชิบหายอุ๊ยชิบหายแล้วผมไม่ได้ไม่ได้มาแล้วโอ้โหยังอยู่แล้วเก็บได้ข้างหน้าซ้าย โรไดอุ้ยหลุดสายก้อยแล้วกูข้างหน้าข้างหน้าไม่มีครับในคอมวิเลียมพาไปแล้วคืนสวยมีตัววิ่งแล้วนั่นไงสวยเลยลูก้าแล้วโอ้โห ดูพื้นที่ตัวเองก่อนเพื่อน นั่นไงแล้วบอลยาวเล่นได้ไม่ได้แล้วแล้วโอ้โหต้องปัด พาขึ้นไปนี่ไงกิฟไว้เล่นกับซิเมโอเน่แล้วคืนกิฟไว้ได้ง้างไหมได้ง้างติดบล็อกครับผมแต่ยังได้อยู่ที่กิฟไว้กิฟไว้ไม่ง้างเองซิมิโอเน่ ล้ำหน้า อ้ายประตูสองยังไม่มา โอดอยได้แล้วพลิก ให้ที่ ซิเมโอเน่ได้ซับติดเซฟนาทีที่แปดสิบเจ็ดแล้วกูขึ้นมาแน่นอนไม่ต้องห่วงรออะไรอะครับขึ้นมาก็ขอเลยอะ ขอเลยอะตรงเนี้ยขอเลยอะ <laughs> วิ่งกลับสิครับ โอ้ยชีวิตตั้งโซนรับเลยแล้วเรียบร้อยหู หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมจากประตูชัยของเจ้าหนูเบนจามินแฮงครับและลูกฟรีคิกสุดสวยของเขา ในลีกของอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวปั่นงามๆเลยอ่ะผมก็ไม่คิดว่าไปฝึกก่อนจะเริ่มเกมแล้วมันมาได้ใช้จริงแล้วมันดันเข้าอ่ะแต่ถึงจะยิงฟรีคิกได้ก็อย่าลืมหน้าที่นะเว้ยเราคือ goalkeeper เว้ยหน้าที่แรกคือการเซฟประตูไอ้พวกออกบอลด้วยเท้าพวกยิงฟรีคิกอันนี้แล้วแต่ใครจะคิดครับผมแต่สำหรับผมเซฟประตูให้ได้ก่อนที่เหลือคือ option เสริมและในเกมหน้าครับเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการกับนิวคาสเซิลเราได้เป็นตัวจริงมอร์แกนอาร์เชอร์เอาอีกแล้วว่ะจะให้ผมทำธุรกิจให้ได้เลยเออไหนๆถ้าบอกขนาดนี้เอ้าทำเกี่ยวกับฟุตบอลก็ยังดีครับผมเปิด academy ฟุตบอลไปส่วนเรื่องเรตติ้งเรื่องอะไรผมว่าโอเคนะทุกคนคิดว่ายังไงกับเรตติ้งถ้าแปดสิบแปดแล้วที่เหลือเราไปใส่พวกฟรีคิกพวกการหม่งอะไรเล่นๆทุกคนคิดว่าโอเคไหมถ้าโอเคคอมเมนต์มาหน่อยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นคลิปที่ครบรสอีกหนึ่งคลิปครับผมทั้งฟรีคิกทั้ง super save สำหรับผมคลิปนี้แม่งไม่มีที่ติเลยเสียดายอย่างเดียวแค่เกมที่สองที่ไปเสียถึงสองประตูแล้วทีมแพ้ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ครับและคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อพาช่องเรามุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ